หนึ่งพยัคฆ์คำรามตามตะปบ หนึ่งคนหลบเกาะไม้เลื้อยริมผาหิน ที่ด้านล่างพญางูรอกลืนกิน ลมหายใจก็โรยรินไร้เรี่ยวแรง เถาไม้เลื้อยที่รับร่างกลางภัยร้าย หนูกระหายร่างขาวดำช่างกำแหง ลงฟันแทะเถาไม้เลื้อยกันเต็มแรง คนก็แกว่งอยู่กลางภัยพยัคฆ์งู ด้วยไม่รู้ทางใดๆ จะให้รอด ได้แต่กอดเถาวัลย์ไว้ให้อดสู พลันได้เห็นรวงผึ้งอ่อนเอื้อมชิมดู จึงได้รู้รสแสนหวานอันโอชา ปริศนาธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พยัคฆ์คืออดีตกรรมตามไล่ล่า เถาวัลย์คือกายาสังขารขันธ์ พญางูคือสุดทางแห่งชีวัน หนูขาวดำสองตัวนั้นคือวันคืน จิตของคนคือชายหนุ่มผู้นั้นเล่า ชีพคนเราภัยล้อมรอบไร้ใครฝืน เปรียบน้ำผึ้งคือพระธรรมที่ยั่งยืน ใครได้ลิ้มชิมกลืนจักชื่นบาน ที่มาเพจพระพุทธศาสนา